สวัสดีครับอยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม Subaru เอ็กซ์ วี Subaru เอ็กซ์ วี เก็บงานเอ่อ น้ำมันซึมนะครับท่อรั่วไม่ดีล้างท่อรั่วไม่ดีประกอบ เปลี่ยนโอลิงวาล์วตู้แอร์นะครับแล้วก็แว็กเติมน้ำยา นะครับเปลี่ยน ลูกปืนไดชาร์จ เปลี่ยนลูกลูกปืนลูกลอกสายพานหน้าเครื่องนะครับ เปลี่ยนถ่านไดสตาร์ทนะครับแสนห้าหมื่นกิโลนะครับเปลี่ยนถ่านไดสตาร์ทใหม่ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เหลือแค่ จะมานั่งทำไอ้เนี่ยไอ้กระจกนะครับนี่ แกะได้หน่อยนะ ยังไม่ได้แกะออกมาทั้งบาน Subaru เอ็กซ์ วี นะครับ Subaru เอ็กซ์ วี ติดเครื่องหมดแล้วแหละควันท่วม <laughs> ติดเครื่องควันขาวนะครับควันขาวควันไหลด้วยนะครับ แต่ถ้ารถใช้ทุกวันสตาร์ททุกวันไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าจอดแช่สามวันเนี่ยสตาร์ทปุ๊บควันขาวเลยเป็นบ็อกเซอร์นะครับสูบนอน ข้างละสูบสองสูบเป็นลูกสูบนอนนะครับ เป็นลูกสูบแบบทั่วๆไปนี่แหละแต่เป็นเครื่องสูบนอนนะครับ สูบนอนออกซ้ายออกขวา ปึ๊บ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 อย่างเงี้ยฮะถ้าสูบตั้งก็คือขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างงี้ อ่าสูบ V ก็ขึ้นเฉียงนะครับนี่สูบ V V อย่างงี้ซ้ายขวา อันนี้สูบนอนนะครับนอนอย่างงี้เลย ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้มานั่งรื้ออันนี้อีกหน่อยนึงพรุ่งนี้เดี๋ยวผมทำอันนี้ก่อน แต่เครื่องสตาร์ทติดอะไรหมดแล้วแหละนะครับ ก็ ล้างตู้แอร์อันนี้ก็รีโว อันนู้นโตโยต้าคาว ก็วีโก้คันนี้รื้อล้าง ประกอบตู้แอร์นะครับเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่แล้วก็รื้อล้างระบบเปลี่ยนแผงนะครับเปลี่ยนคอมใหม่นะครับ เปลี่ยนคอมใหม่อันนี้คอมอยู่ในรถเดี๋ยวออกมานะอันนี้ของเดิมน็อกไปแล้ว เพราะน้ำมันรั่วตรงนู้นนะครับ รั่วตรงนู้นแล้วปล่อยใช้มาเรื่อยเติมมาเรื่อยๆจนน้ำมันออกหมดคอมน็อก ไม่ได้เกิดจากอะไรเลยเกิดจากเจ้าของรถนะครับปล่อยปละละเลยครับ เดี๋ยวนี้มาพูดถึงไอ้เรื่องไอ้นี้หน่อย นี่ครับ ออกซิเจนเซนเซอร์ตัวที่หนึ่งของ Honda Civic อะไรนะไอตาโตนะครับเครื่อง เครื่อง ดี สิบหก นะครับ ไอที่เป็นเซนเซอร์สี่สายอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อกี้มีลูกค้าคนหนึ่งอายุเยอะแล้วแหละมาถามช่างครับ เนี่ยไฟรูปเครื่องมันโชว์เนี่ยเออผมเช็คแล้วนะไอเซนเซอร์ไอเนี่ยแหละมันเสีย ผมเปลี่ยนมาหลายอันแล้วน่าจะตัวนี้แหละมีตัวเดียว ช่างเปลี่ยนเท่าไหร่ครับไม่รู้ครับ ซื้อของมาให้ผมสิเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้โอ้เดี๋ยวให้ช่างซื้อเลย เดี๋ยวให้ช่างซื้อแล้วใช่ไหม ก็ตัวหนึ่งหลักพันนะครับอู้หลักพันเลยเหรอ หลักพันเลยเหรอ ของเก่าเซียงกงไม่มีเหรอ ก็มีนะครับ มีนะก็ตัวละห้าร้อยหนึ่งพันบาทโอ้เอาเอาเอาแบบนั้นนะเอาแบบนั้นก็ต้องมีค่ารถนะครับผมต้องวิ่งไปวางน้อยห้าร้อยโอ้ห้าร้อยเลยเหรอ เอองั้นลูกค้าก็ ไปซื้อมาให้ผมหน่อยนะครับ โอ้ไม่อยากไปดิ แล้วทำไมไม่ซ่อมที่อู่ที่เดิม อู้อยู่แถวนู่น ในกรุงเทพนู่นนะ เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยมาทำกับช่างทีนึงแล้วช่างจำได้ไหม อ๋อก็จำได้ครับ แล้วช่างมีราคาถูกๆไหม ไม่มีหรอกครับ เออแล้วถ้าเปลี่ยนเนี่ยช่างรับประกันยังไงอ่ะ อ่าเดี๋ยวนะ ผมซ่อมรถนะครับ เปลี่ยนของของเก่าเนี่ยจะให้ผมมารับประกันเหรอ เออห้าร้อยพันหนึ่งอ่ะ แล้วต้องวิ่งไปซื้อเนี่ย ผมต้องมานั่งรับประกันอีกเหรอ งั้นผมก็เลยบอกว่าไปซื้อมาเองเถอะนะครับ ไปซื้อมา เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ ไม่หายอย่ามาว่า เพราะว่าไปซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ ของมันมีต้นทุนมีราคานะครับ แล้วก็การตรวจเช็ค บางทีอ่ะเซ็นเซอร์มันไม่ได้เสียนะ เซ็นเซอร์ไม่ได้เสียนะครับ มันอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ เช่นไอ้ปลั๊กเนี่ย รูที่อยู่ติดกับตัวเครื่องเนี่ย ไม่ใช่รูที่ติดอยู่กับเซ็นเซอร์เนี่ย มันสกปรก มันสกปรก มันทำให้ไฟเนี่ย เคลื่อนที่เดินไม่สะดวกนะครับ บางจังหวะไฟเดินผ่านไม่ได้ ไหลผ่านไม่ได้ สะดุดไฟก็เด้งเลย เพราะพวกนี้ดึงปลั๊กนิดเดียวสะดุดขยับหน่อยเดียวก็ไฟเด้งเลยนะครับ ก็ผมก็เลยบอกว่า เออถ้าเป็นของใหม่นะ ของใหม่เทียมก็พันห้าขึ้นไปอ่ะพันแปดพันห้าสองพันกว่าหูขนาดนั้นเลยเหรอช่าง ไม่มีถูกๆแล้วเหรอ ไม่มีหรอกครับ เอองั้นไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs> เดินแนวไปเลย <laughs> เออ รู้ รู้อะ รู้มาก ไม่รู้มาก ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่ใคร ไม่อยากจะใช้คำว่ารู้มาก ก็คือว่าแกบอกว่าแกไปเช็คมาแล้ว ผมก็เลยบอกว่า เอาไปเช็คมาแล้ว แล้วทำไมไม่กลับไปทำที่เขาเช็คให้ล่ะ เออทำไมให้เขาเช็คมาแล้วทำไมไม่กลับไปเช็ค เอ้ยกลับไม่ให้เขาเปลี่ยนให้ โอ้ มันแพง ก็มันแพง เอามาทำกับผมไม่แพงเหรอ เออ เนาะแบบเบื่อจริงเลยผู้สูงอายุเนี่ย ผู้สูงอายุรู้จริงไง <laughs> ผู้สูงอายุรู้จริง แต่ขี้เกียจหาของ ก็ เนี่ยอย่างพวกนี้ไม่ได้เสียนะนะครับ ก็จะใช้ได้กับพวกเอ่อ ดี สิบเจ็ด นะครับ หรือว่า Honda Accord ตัวเก่านะ ก็ใช้ได้นะครับ ที่เป็นปลั๊กแบบนี้นะครับ ค่าการอ่านคล้ายกันนะครับ เอ่อ หัวฉีดไม่ดี หัวฉีดสกปรก แรงดันหัวฉีดตก เผาไหม้ไม่สมบูรณ์ ก็ฟ้องไอ้นี่เหมือนกันนะ ต้อง ต้อง ต้องไล่ดูดีๆนะครับ เอ่อ เมื่อวานผมก็ทำไปคันหนึ่ง สดๆร้อนๆเลย เมื่อวานทำไปคันหนึ่งนะ แค่ปลั๊กนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ MAP sensor หนึ่งตัวนะครับ MAP sensor นี่แพงเลย หายากแล้วนะครับ เซียงกงเขาขายมาราคาไหนผมก็ขายราคานั้นนะผมก็คิดแค่ค่าน้ำมันวิ่งไปเอาของเฉยๆนะครับ นะฮะ ถ้าอยากจะได้ราคาที่คุณต้องการคุณก็ไปซื้อมาเองนะครับซื้อมาเอง ผมเปลี่ยนให้ได้นะครับเปลี่ยนแล้วไม่หายอย่ามาว่ากันนะครับ ต้องทำความเข้าใจเนาะ ทุกคนมีสิทธิ์ซื้อนะครับ เจ้าของรถก็ซื้อเองได้อะไรได้ซื้อตาม แหล่งช้อปปิ้งในโซเชียลต่างๆนะครับก็ซื้อมานะครับ ซื้อมานะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เปลี่ยนแล้วไม่หายก็ค่อยมาเช็คกันว่ามันเป็นอะไร ถ้าอยากรู้อยากลองก็ต้องลองเสียตังค์ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่อยากเสียตังค์มากให้มันตรงจุดก็เอารถมาเช็คดีกว่านะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ